สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร คลิปนี้นะฮะให้ชื่อว่าการขอบพระคุณเท่ากับการรับใช้ ชีวิตคริสเตียนการขอบพระคุณเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ การขอบพระคุณในชีวิตคริสเตียนเป็นการที่เขาเรียกว่าสำนึกพระคุณ คือการเล็งเห็นถึงพระคุณความรอดของพระองค์ที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา ที่ประทานให้กับเราเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้า มาจากความสัมพันธ์ของเราที่มีต่อพระองค์ ส่งผลทำให้ใจของเราแสดงออกไม่เป็นเพียงแต่คำพูดหรือการนมัสการพระเจ้าถึงการขอบพระคุณพระเจ้าเท่านั้น การขอบพระคุณพระเจ้าจึงเป็นการที่แสดงออกมากกว่าคำพูดการกระทำคือการปฏิบัติพระเจ้า ที่เราสามารถทำได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เร้าใจเราหรือพูดกับเราหรือบอกเราให้เรากระทำไม่ว่าจะเป็นการที่แสดงออกในการปฏิบัติผู้คน ไม่ว่าจะเป็นคำพยานชีวิตของเราที่ช่วยให้คนได้เกิดความเข้าใจในพระเจ้า หรือพระกิตติคุณที่เราได้พูดกล่าวออกไปเพื่อช่วยให้คนที่สิ้นหวังได้รับกำลังใจ แม้กระทั่งการสนับสนุนการเงิน ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติพระเจ้า เช่นเดียวกันไม่เพียงการเทศนาสั่งสอนการออกไปพันธกิจเท่านั้นนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าก็พูดถึงใน1เทศกาลบทที่ 5 ว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ นั่นหมายความว่าอะไร คือการขอบพระคุณพระเจ้าแสดงออกได้หลายอย่างหนึ่งในจำนวนคือการรับใช้พระเจ้าแบบนี้นะครับ เพราะว่าพระเจ้าว่าการขอบพระคุณเท่ากับการรับใช้พระเจ้าคือเป็นน้ำพระทัยพระเจ้านั่นเอง หนุนใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ขอบคุณพระเจ้าเสมอ สวัสดีครับ